สวัสดีครับ ช่องหากินแบบบ้านๆครับ พามาหายามเบ็ดคือเก่าครับ นี่ครับบรรยากาศ อันนี้เป็นทางเก่าครับ ทางแบบสมัยเก่าทางไปนาครับ นี่ครับ เอาหน่อย เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าสิได้อิหยังบ่มื้อนี้ครับ ไปเลยครับ ไปเบิ่งกันครับ ลุยกันเลย หลังแรกครับ หลังแรก โอ้ย นะครับ บ่ได้มายาม เหลือแต่หัว มาหอยกิน <laughs> ปลาค่อเหลือแต่หัว โอ้ย ครับ เสียดายครับ ยามยามมื้อเช้ายามเดียว ไปต่อครับ หลังต่อมา โอ้ นี่ครับ เข็งน้อย ปลาเข็งน้อยหนึ่งตัว ปล่อยก่อนครับ หลังนี้เป็นจั่งใด โอ้ ปลาค่อน้อย น้อยคัก ไปต่อครับ หลังนี้เป็นจั่งใด โอ้ย บ่มีครับ หลังนี้จั่งใดน้อ โอ้ครับ เนี่ยครับ เห็นบ่ ปลาค่อครับ ปลาค่อ ได้มาแล้ว โอ้ หวัดว่ามันสิบ่ได้ เอาละ นี่ครับ ได้ปลาค่อมาแล้ว ปลาค่อหนึ่งตัว โอเคครับ ปลดก่อน ครับ หลังต่อมา กล้องสิสั่นจักหน่อยนะครับมื้อนี้ ส่งคือจั่ง โอ้ ครับ บักใหญ่เลย โอ้ย บักใหญ่เลยครับ ตาย โอ้ นี่ครับ เริ่มยาม ค่อใหญ่ ใหญ่เลย โอเคครับ ปลดก่อน ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ ปูน ใหญ่ครับ เนี่ยครับ บรรยากาศ ตรงหน้า หม่องใส่ทางสิสั่นจักหน่อยครับ ลำบาก หลังบ่ถืกครับ พายางไปเลย บ่ถืกครับ นิ่ง หลังนี้ก็นิ่ง ส่วนใหญ่สินิ่งครับ เอาครับ หลังนั้นถืกแล้วครับ นี่ครับ ปลาหยังเนาะ คือจั่ง โอ้ นี่ครับ ปลาค่อ โอ้ย ตัวน้อย ตายครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับ หลังนี้เงียบครับ ใส่ไปสระน้ำ เงียบคือกัน ปลามันสิอยู่โน่นๆครับ ช่วงนี้ หลังนี้คือส่ง อ้าว กดโตนลง โอ้ครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว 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 เบิ่งครับ ปลาหยัง ปลาเข็งครับ เข็ง เข็งตัวใหญ่ เข็งใหญ่อีกแล้ว นี่ครับ เข็งตัวงามเลยครับ ขอปลดก่อนครับ หลังต่อมาครับ โอ้ หลังนี้คือหมูบครับ หมูบ หมูบอีกแล้ว นี่ครับ โอ้โห มื่นครับ มื่น ตกน้ำ นี่ครับ คอใหญ่อีกแล้ว โอ้ บักใหญ่อีกแล้วครับเนี่ย พอดีเลยครับ ไปเฮ็ด ตายเฮ็ดปลาแดดไว้ ไปปิ้ง โอ้ คันมายามยามคืนสิได้อยู่ครับ ไม่ได้มาครับ มาแต่ยามมื้อเช้าอย่างเดียวพอครับ ขอปลดก่อนครับ หมานอยู่ครับมื้อนี้ หนัก แต่ปลาค่อใหญ่ แต่ว่าหั้นตายเบิด ตายก็กินได้คือกันครับ โอ้ ตกน้ำก็พ้องกัน หลังนี้เป็นจั่งใดครับ หลังนี้เงียบ ไปต่อ ทางมันสั้น มันก็มื่น ลงน้ำอย่างเดียวเลย หลังนี้ก็เงียบครับ ไป ขาพลิกเลยครับ ตกน้ำ ลม ใส่ไปใส่อีกเนาะ หลังนี้หลุด หลังนี้หลุด หลังนี้ก็เงียบ ไปต่อครับ ยังอีกอยู่ บูปลาจักหน่อย เอาละครับ หลังนี้ส่งหมูบอีกแล้ว ส่งหมูบอีกแล้วครับ หมูบอีกแล้ว ปลายังเนาะมาที่นี่ โอ้ย นี่ครับ ช่อนครับ ช่อนใหญ่เลย นี่ ช่อนใหญ่ แต่ตัวใหญ่มาเลยครับ มัน โอ้ย นี่ครับ ตัวนี้บ่ตาย บ่ตาย เดี๋ยวขอปลดก่อนครับ หลังนี้ โอ้ย ถือครับ เงียบ ไปต่อ กล้องมัวครับ แป๊บนึง หลังสุดท้ายครับ บ่ถืกครับ อันนี้เบ็ด 30 หลังครับ ได้หลายโลอยู่ครับ มีแต่ปลาค่อใหญ่ สามสี่ตัว ปลาเข็งใหญ่นำครับ ไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาครับ อย่าลืมกดติดตามช่องหากินแบบบ้านๆ ให้เด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ